เปิดภาพบรรยากาศในงานแต่งงานของแอร์ ภัณฑิลาและไอซ์ รัชสิทธิ์ เติมเต็มทุกความอบอุ่นในใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอแสดงความยินดีด้วยกับสาวแอร์ ภัณฑิลา ที่ในวันนี้สาวแอร์ได้เป็นฝั่งเป็นฝา เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์กับหนุ่มไอซ์ รัชสิทธิ์ นักธุรกิจค้าทองคำในบรรยากาศดีๆที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความงดงาม โดยงานจัดขึ้นที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพในงานนี้สาวแอร์ก็มาในชุดเจ้าสาวสีขาวนวลตา ข้างในดูเรียบร้อยหรูหรา แต่มีกิมมิคที่การจับโบที่ด้านหลัง พร้อมกับเจ้าบ่าวที่มาในชุดสูทสีเทาถือดอกไม้มาสู่ขอเจ้าสาวเข้ากันดีสุดๆ และในงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองอย่างคับคั่ง และน้องๆจากรายการ Strawberry Cheesecake ก็มาร่วมงานแต่งของทั้งคู่ด้วยเช่นกัน วันนี้ทาง 108 Story นั้น ขอให้ทั้งคุณแอร์และคุณไอซ์มีความสุขมากๆ มีหลานตัวน้อยๆออกมาให้แฟนๆนั้นได้ยลโฉมกันไวๆด้วยนะครับ